อือหือ ใครเล่นแท็บอะเพื่อนเหรอ
เพื่อน
แล้วกดไฟฉายเรียกเพื่อนทำไม อ้าวนึกว่า อ้าวเพื่อนวิ่งเลยทางเข้า
จะมีล้ออีกแล้วตัวเดิมป่ะไม่รู้
ไม่ใช่นี่ปิงเขียวเลย
ใช่หรอ
มันมีล้ออีกแล้วเนี่ย
หรอเป็นหรอ เจอพี่โดนัทป่ะพี่
เฮ้ยอ้าวใช่ไล่พี่อยู่เนี่ย
โอเค
ไฟอยู่ตรงไหน
เพื่อนเขายักหน้าให้ทำไม
กลางถนนรถพยาบาล
โอเคจะได้ไม่ไปแค่นั้นเอง
อยู่ขวามืออยู่ซ้ายมือพี่อามอ่ะแต่ขวามือ
ทำไมด่านที่อะไรมันไม่มีไม้เลยวะ
ตรงบ้านแถวบ้านฝั่งตรงข้าม โรงเรียนอ่ะ
เอาติดเสาไอ้สัตว์เอ้ย เจ้าวนทั้งหน่อยมันคือติดเสา
ทำไม
เครื่องตรงนั้นมีไหมมีเครื่องปะ
ไม่มี
นั่นก็บ้านยุคเจ็กก็มี
ไม้มีค่ะ ใช่
ไหนเครื่องวะไหนเครื่องวะเจอเครื่องแล้ว
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวดูโทเทมแป๊บ
มันยืนเฝ้าเลยเหรอ
โอเคไม่มีโทเทม ผมขอปั่น
ไม่แน่ใจ
50% เดี๋ยว
ไปไหนแล้ว
วิ่งไป
เออไม่มีจริงด้วย อนาโท
มันไปยืนแอบ ไม่เห็นแล้วนะแต่ตอนแรกมันยืนเฝ้าพี่
ผมควรไปวะ ไกลมาก
ค่อยๆเดินไปนะพี่พอถึงใกล้ๆอ่ะ
มีคนปั่นอยู่ใกล้ๆลุงบิวเอ้ยใครอะปั่นอยู่ใกล้
แท็บแท็บแท็บ
เพื่อนเพื่อนแท็บแท็บ
แท็บแท็บ
กำลังจะมาช่วย ไม่รู้มันหลบนั่นเนี่ยว่าแล้วมันต้องหลบ
เจอใครอ่ะเจอพี่อามเพื่อนช่วยป่ะพี่
แท็บต้องช่วยแท็บ แท็บต้องช่วยแล้ว
ช่วยแล้ว
โอเคยังไม่สองใช่ไหม
แท็บต้องช่วยแล้วแท็บ
ยัง
พี่วิ่งรอให้แล้วอ่ะ
เกือบสองแล้ว
โอ้แทงหลังว่าวไอสัตว์4 นาฬิกาจบ
เดิมเลย
วันนี้ว่าว2ตาแล้วนะ
เงินว่า จบตานี้ได้ไปนอนดีไหมเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่นอนเลิกเล่นอ่ะดีปะ
ไปแล้วเหรอเล่นฟาร์มต่อไหมอ่ะเล่นฟาร์มต่อไหมอ่ะ
ไม่ คนเปิดไปแล้ว ทำไมต้องเล่นฟาร์มอ่ะ
มาเก็บผัก
อย่าเล่นเหนื่อย
ผีอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะตาดำไม่ใส่มา
อยู่แถวยืนนิ่งๆอยู่ไม่ไกลจากพี่อ้ำเลยบอกว่า
จะ
ใช่ก็เหมือนเมื่อกี้
ไม่ จะสองแล้วมายกด้วยนะ
เฝ้า
เดี๋ยวเสียเฟสฟรี ยกแล้วผมโดนต่อกระทั่งมันไม่เป็นไร
นักสืบ
นักสืบแท็บมาเมื่อกี้ถ้าผมไม่ล่อให้อ่ะน่าจะไม่รอดอ่ะ
สายไฟไปไหน โอ้
อ๋อ
โอ้ย
ร้องก็จะอยู่ตรงนี้
อุ้ยใครพับไม้อ่ะ
ไม่
อะไรไม่
เอาหลงหลง
ลง
หอกกลับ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 
จุกเด็กอีกเลียวไปละ กูบอกเลยจุกเด็กอีกเลียว
มันไล่นักสืบ
เชเควินมีวินวอล์กเอ้ยไม่ใช่มีมูนวอล์กตามด้วย
ไล่แทบไปแล้ว
โทเทมสแกะไปอันเดียวนะเจอแค่อันเดียว
ไม่ได้แกะเลยสักอัน
เปล่าบอกเฉยๆเชเค
พี่แกไปอันหนึ่ง
มันมีแน่ๆอะวินวอล์กอะไม่ต้องห่วง
อ้าว มันวิ่งอะไรอยู่ตรงนั้น
พี่อ้ำผีหลุดปะหรือไง
ไม่รู้ครับ
ผีมันไล่นักสืบอยู่
หรอ
แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้ว
ตอนว่าเหมือนเฟิร์นเห็นพี่อ้ำหรือใครอยู่บ้านจุกเด็กอะเมื่อกี้
อยู่ ใช่
พี่อ้ำอยู่ทางซ้ายของเราเมื่อกี้
บอก จุกเด็กอะบอกเลยว่ารถจะอีกเลียวอะ
เฟิร์นก็เลยงงว่าเออ ว่าพี่อ้ำหลุดแล้วเห็นฮิวเสร็จตั้งนานแล้วไง
อ๋อมันไล่แท็บอยู่ไม่ใช่ว่านึกว่าแท็บหลุด
หรือว่าไล่พี่อ้ำ
ไม่ไล่ไม่ไล่
มันวิ่งไปแล้ว
เฟิร์นวิ่งมาบ้านสองชั้นอะ กำลังจะแกะโทเทมอันที่สอง ปั่นได้สองคน
เฮ้ยสมายไม่เอามันสมาย สมายสไตล์มารุยาถุย
ฮะ
พี่ปั่นอยู่บนบ้าน
ใช่ใช่เฟิร์นก็อยู่ตรงนี้แหละ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย10%ได้
ประมาณ10
แต่มี leader อยู่
เดี๋ยวรอซับเพื่อนดีกว่า
พี่โดนัทแกะไปอันนึงใช่ไหมคะ
ใช่อันเดียว
อ่ะเหลือสองอันแล้วเฟิร์นแกะไปสอง
วิ่งไม่เจอ
น่าจะอยู่หลังโรงเรียนอันนึง
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ปั่นไปเลยสองคนเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงหลังโรงเรียนนะ
แล้วก็พวกข้างถนนอะไรพวกเนี้ยมันเกิดอยู่
ปั่นไปเลยสองคนอ่ะเดี๋ยวดูให้ปั่นไปเลย ดูให้แล้ว
มีแบกไม้เหรอตอนอุ้มเสียงดังอ่ะ
หรอ
ต้องดองไว้99ก่อนไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวออกไปแกะให้ครบก่อนอ่ะเพราะว่ามันเฟสแรก99แล้ว
ตีซ้ำ หาตัว
มันยืนเฝ้าเลยว่ะ
เราต้องแกะก่อนเดี๋ยว
ไม่เข้ามินวอล์กด้วยแต่ยืนเฝ้า
ถ้าวินวอล์กมีตาดำอยู่อ่ะ มันไม่เห็นนะไกลไปปะ เอาอยู่ข้างหน้าเลยพี่อยู่ข้างหน้าเลย
ใช่อยู่ข้างหน้ามัน
เจอเฟิร์นเจออั
ไม่ได้เข้ามินวอล์กเลย
นที่สี่แล้วถ้าแกะอันนี้เสร็จก็เหลืออันเดียวละ น่าจะอยู่หลังโรงเรียนอะแถวแถวบ้านกิฟเต็ด
ยกไม่ได้วะ
เนี่ย
ได้ดิ
ยกไม่ได้คุณโดนัทมันยืนนี่เลย
เฮ้ยล่ะ
ยกไม่ได้ มายกดิมายกดิ ยกไงอะยกไม่ได้
ว่าอยู่ในโรงเรียนวะ หาไม่เจอ
อ้าวทำไมมันยกไม่ได้วะ
คุณโดนัท ยกไม่ได้ผีมันบังอยู่
มันอยู่ข้างหน้าเลยพี่แทบจะยืน
ไม่ใช่ปกติมันบังมันก็ต้องยกได้
ยกไม่ได้มันบังยกไม่ได้
อยู่เลย
รู้แล้วรู้แล้วมันยกไม่ได้แต่ปกติมันต้องยกได้ดิ
จะยืนอยู่
มันไม่ได้อยู่แล้วผมเคยยืนอย่างนี้อยู่
มันบังใช่ใช่มันไม่ได้อยู่แล้วค่ะเคยเจอผีทำแบบนี้อยู่เหมือน
มีพี่แหละเป็นคนไปทำเองด้วยสองสามตา
อ่ะอันสุดท้ายไม่เจออ่ะพี่อ้ำโทเทมอ่ะ
ติดเลยติดเลยติดเลยช่วยเพื่อนไม่ได้ติดเลย เดี๋ยวถ้าผีมีโนวันทิ้งพี่เลยนะพี่รอช่วยเพื่อนอยู่ คุณนัทไปก่อนไปก่อนผมมีบอลโล่ไปก่อนคุณนัทไป ไปไหนก็ไป
แป๊บนึงนะกำลังจะไปจะขึ้นบันไดแหละ น่าจะอยู่ในโรงเรียนมั้งงั้นอ่ะ
โอเค
ประตูบ้านเล็กกับ บ้านสองชั้น
มีโนวันที่ผมไหมนะผมเปิดประตูบ้านเล็กอยู่ ไม่คุณนัทไปก่อนไปไหนก็ได้ไม่ที่ไม่ตรงนี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมจุก ไปเลยไปเลย
โอเคเสร็จ
โนวันไหมล่ะเพื่อน
เร็วปะเดินเร็วไหม
ไม่เร็วไม่เร็ว
ดูไม่ออก หลุมอยู่
ไม่ต้องบอก
แถว
ประตูอยู่บ้านอยู่ไหนนะจำไม่ได้
ที่บ้านสองชั้น
มาสองชั้นโอเคโอเค ทันเปล่าวะกู ไม่ไหวไม่ไหว หรือโนวันไม่ไหวไม่ไหวไม่โนหรอก ไม่ไหว
พี่โดนัทอยู่ไหนอ่ะพี่
พี่มาเก็บไฟฉายเพื่อน
พี่ถึงหน้าประตูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ประตูบ้านเล็กเสร็จแล้วเปิดเสร็จ
เปิดเนี่ยพี่ยามก็
ออกได้
ไม่โนไม่โนมองไงก็ไม่โง่สบาย
มาละ
คือวิ่งแค่นี้ยังไม่ทันเลยอะไม่โน 100% เพื่อนแท็บจุกนานมากนะโคตรนานเก่งจริงโคตรเก่ง โหดดิ โหดดิ
โนแอดออน
นายจะเป็นความ จำ